สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ ใกล้เดือนเมษายนเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ เดือนที่สี่ของปีแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ในต่างประเทศเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชาวสปปลาวนะคะ ชาวสองทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างนะคะ ส่งข้อความมาทักทายกับอาจารย์ณรีกันได้นะคะ ส่งกำลังใจให้กันนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์ณรีจะมาทำคลิปความรักนะคะ เป็น Love Story ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็น Love Story ของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็จะมีสามลัคนาราศีนะคะ ลัคนาราศี เอ่อ กุมค่ะ ลัคนาราศีเมถุน และลัคนาราศีตุลค่ะ มาดูพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ Love Story ของคุณการให้ไพ่ แรนดอม ขึ้นมานะคะ ไพ่เล่าเรื่องนะคะ วันนี้อาจารย์เปิดให้ก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเปิดที่หลังแล้วมันภาพมันตกเฟรมนะคะ เปิดให้ก่อนเลยแล้วก็ จัด <laughs> นะคะ จัดกล้องให้มันพอดีนะคะ ได้เห็นแบบเกือบทุกใบอะนะคะ อาจจะมีใบท้ายๆอาจจะเห็นไม่ชัดนิดนึงนะคะ อ่า เดี๋ยวอาจารย์จะพยายามหยิบให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเรื่องราวความรักนะ ที่เมื่อกี้ก็ได้มีโอกาสวิเคราะห์นะ จะได้แบบออกคำทำนายได้เร็วขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นเรื่องราวความรักนะ อาจารย์รู้สึกว่า สำหรับ Love Story ตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องราวความรักของ คนที่ เอ่อ ตอนนี้อาจจะโสดอยู่นะ แต่โสดแบบ เคยมีคู่กรณี <laughs> นะคะ โสดแบบเคยมีคู่กรณี แล้วทีนี้มันเป็นยังไงคะ คู่กรณีของคุณนะคะ ชักไม่อยากที่จะโสดแล้วอะ อยากกลับมาทำให้ ทั้งตัวคุณและตัวเขาหายโสดนะคะ มันยังมีความรักยังมีความลึกซึ้งผูกพันอะไรกันบางอย่างนะคะ ที่ผูกพันคุณสองคนเข้าไว้ด้วยกันนะ ดูสิไซเคิลมันขึ้นมานะคะ คุณสองคนน่าจะเป็นคู่กันนั่นแหละนะคะ ก็เลยทำให้ ถึงแม้ว่าจะแยกออกจากกันแล้ว มันยังมีพลังของความรักที่หวนคืนกลับมานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวตรงนี้ดีกว่านะคะ ในไพ่กองแรกนะคะ อาจารย์รู้สึกว่า ตัวของคุณเนี่ยนะคะ เป็น Princess of Wands นะคะ เป็นเจ้าหญิงไม้เท้า โอ้โห ดูดีมากเลยนะคะ ชาว จะใช่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนหรือเปล่า อาจารย์ขอ เอ่ยเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีเมถุนไปก่อนนะคะ เออ ไม่ใช่เมถุน ธาตุลมไปก่อน กุมเมถุนตุลไปก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าไพ่สลับตัวตนยังไงก็เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ไปเปลี่ยนเอาเองนะคะ เปลี่ยนตัวตนตัวเอกของเรื่องเอาเองนะ ตรงนี้ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็น Prince นะคะ Prince of Wands นะคะ ในชุดนี้จะมี Princess กับ Prince ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ King กับ Queen อย่างเดียวนะ อ่ะ เดี๋ยวในส่วนของกองที่สองนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณเป็น อัศวินดาบ <laughs> นะคะ อัศวินดาบกำลังแบบมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตนกันก่อนนะคะ ตอนนี้ เอ่อ เป็น Princess of Wands นะคะ เป็นเจ้าหญิงไม้เท้า ความเป็นเจ้าหญิงของไม้เท้าของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่คล่องแคล่วนะคะ เป็นอารมณ์แบบสวยถึกและบึกบึนก็ได้นะคะ เป็นอารมณ์แบบว่าคุณหล่อ คุณมีความอึดกับการทำงานนะ ให้ความสนใจหรือมุ่งมั่นในการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่อนข้างมากนะคะ เป็นคนที่สามารถเป็นหัวหน้า เป็นระดับผู้บริหารนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูแลคนอื่นๆได้ดีนะคะ เอ่อ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูตัวตนเพิ่มเติมนะคะ กับเจ้าหญิงไม้เท้านะคะ หรือเจ้าชายไม้เท้าคนนี้นะคะ น่าจะเป็นชาวลัคนาราศีเมถุน เอ่อ กุมเมถุนตุลหรือเปล่านะคะ ขอดูซิ The King ว้าว คุณมีความเป็นผู้นำมากๆนะคะ มีความเป็นยุติธรรมนะคะ มีความยุติธรรมถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ก็เป็นผู้ชายที่แบบว่ามี มีพลังของมัสคลิน คือความเป็นเพศชาย ความเข้มแข็งของผู้ชายนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณได้ The King อาจารย์ว่าคุณน่าจะเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งอะนะคะ สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้ชายได้นะ <laughs> เป็นผู้หญิงที่ ที่อึดแล้วก็ทรหดอดทนมากๆนะคะ เป็นผู้หญิงออกแนวแมนๆลุยๆ <laughs> นะคะ นะ แต่ไม่ใช่ไม่สวยนะ สวยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูต่อนะคะ The West นะคะ Anger Retaliation นะคะ Jealous ในตัวตนของคุณเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับมีความโกรธนะคะ มีความโมโหนะคะ Jealous อาจจะมีความแบบเหมือน เอ่อ ไม่อยากให้ตัวเองเนี่ย ต้องยังไงอะ ต้องทำได้ไม่ดีเท่าคนอื่นอะนะคะ อย่างน้อยอะนะคะ เหมือนมีความอิจฉาอยู่ในใจว่า เฮ้ย ฉันต้องเก่งไม่แพ้คนอื่น ฉันต้องทำได้อะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีแรงผลักดันให้ตัวคุณเนี่ย เหมือนกับพยายามทำตัวเองให้ดีที่สุดอะ กลัวนะคะ เหมือนบางคนแบบมีการเปรียบเทียบกับคนอื่น กลัวฉันจะด้อย กลัวว่าฉันจะไม่ดีกับคนอื่นๆนะคะ ทำไมคนนู้นทำได้ ทำไมฉันทำไม่ได้ ฉันต้องทำให้ได้สิ มันจะมีอารมณ์แบบนี้เข้ามานะคะ คุณเป็นคนที่สู้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับลึกๆมีความชอบเอาชนะอยู่ด้วยนะ Communication แต่คุณเป็นคนที่มีทักษะในการสื่อสารนะคะ มีการพูด มีการเจรจาที่ดีเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ ทีนี้ อ่า อันนี้เป็นวัส เป็นตัวอะไรอะ ต่อใช่ไหมคะ ตัวต่อนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูอัศวินดาบของเรานะคะ ในตัวตนของเขาความเป็นอัศวินดาบเนี่ย เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรแล้วแบบต้องทำให้ได้ เอาให้ได้นะคะ เอาจริงกับมันนะ แต่บทอารมณ์จะเปลี่ยนแปลง เบื่ออะไรไม่เอา ก็บทจะไม่เอาก็ไม่เอาง่ายๆขึ้นมาเหมือนกันนะคะ มันแล้วแต่อารมณ์นะ ความเป็นดาบ ความเป็นธาตุลมนะคะ เอ๊ะ หรือว่าชาวลัคนาราศีเมถุนจะเป็นอัศวินดาบ <laughs> ความเป็นธาตุลมของคุณนะคะ ไม้เท้านี่จะเป็นธาตุไฟอะแต่ไม่เป็นไร ขอดูไปก่อนนะคะ The Horse นะคะ accepting help from another delegating authority นะคะ เป็นคนที่เหมือนสามารถขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้นะ ไม่ใช่หยิ่งใน ในเขาเรียกว่าอะไรอะในศักดิ์ศรีนะ สำหรับอัศวินดาบคนนี้ ถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องการขอความช่วยเหลือนะ ก็สามารถพูดดีกับคนอื่นๆได้นะคะ แล้วก็ใช้อำนาจอย่างเหมาะสมนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะขาลุย เขาจะอารมณ์ร้อน มีอารมณ์รุนแรงอะไรบ้าง หรือใจร้อนบ้างนะ แต่เขาพยายามควบคุมอารมณ์อยู่นะคะ สำหรับราชอัศวินดาบคนนี้นะคะ อัศวินดาบ ขอดูต่อกันนะคะ The Frog นะคะ Emotional Baggage นะคะ Releasing Emotional Baggage เป็นคนที่เหมือนพยายามจัดการกับอารมณ์ของตนเองอะนะคะ พยายามที่จะให้ตัวเองเป็นคนอารมณ์ดีเหมือนกับรู้ตัวนะคะ ว่าข้อเสียของตัวเองอาจจะอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายนะคะ พยายามจัดการกับอารมณ์ของตัวเองอยู่นะคะ Cleansing House เป็นคนที่รักความสะอาด <laughs> นะคะ อืม ชอบอะไรที่แบบว่าดูสะอาดหูสะอาดตานะคะ ไม่ชอบอะไรรกรุงรังนะคะ มีความแบบเป็นระเบียบ <laughs> อะไรของเขาด้วย The Wind Fairy ค่ะ เป็นคนที่ฉลาดนะคะ ใช้คำพูดเป็น แล้วก็เป็นคนที่สติปัญญาสูงนะคะ มีความใช้ มีการใช้ความคิดวิเคราะห์นะคะ ในการแก้ปัญหาในอะไรต่างๆได้อย่างเก่ง เก่งกาจมากๆนะคะ คนคนนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันสิว่าเรื่องราวความรักระหว่างคนสองคนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะ สมมุติว่าฝั่งกองแรกเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนนะ อาจารย์รู้สึกว่าสี่ถ้วยนะคะ คุณสองคนเนี่ยเคยพบกันมาก่อน บางคนอาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะ เพื่อนเรียนด้วยกันมาตั้งแต่ปริญญาตรีนะคะ หรือเรียนด้วยกันมานานแล้ว แล้วก็มารักกันก็ได้ หรือเจอกันในที่ทำงานแล้วมาพบรักกันนะคะ หรือว่าอาจจะรู้จักกันผ่านโลกโซเชียลออนไลน์หรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยมันเหมือนกับมัน มันมีการปรับตัวเข้าหากันนะคะ สี่ถ้วยตรงนี้นะคะ สี่ถ้วยนะคะ อืม ตอนแรกเนี่ยเหมือนกับอาจจะไม่ได้คิดนะคะว่าจะมาพัฒนาเป็นเรื่องของความรัก อาจจะคบกันแบบเพื่อน เพื่อนร่วมงาน หรือเป็นคนคุย เป็นคนที่คุยกันเล่นๆสนุกๆนะคะ หรือให้คำแนะนำซึ่งกันและกัน อาจจะไม่ได้คิดว่าจะพัฒนามาเป็นความรักนะคะ แต่พอคบกันไปคบกันมาดูสิ สี่ไม้เท้าอ่ะ มันเริ่มมีความผูกพัน มันเริ่มมีความจริงจังอ่ะนะคะ เหมือนมันมีความรู้สึกลึกๆอะไรที่มันคลิกกันเข้ามาแล้วนะคะ แต่มันมีปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ เก้าดาบดูสิ มันน่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการปรับตัวของคุณทั้งสองคนก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นปัญหาในเรื่องของระยะทางนะคะ มีความห่างไกลกัน อืม หรือว่าเป็นปัญหาเรื่องบุคลิกภาพนะคะ อารมณ์หรืออะไรโลกของคนสองคนบางทีมีอะไรที่แตกต่างกันนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มากั้นกลางระหว่างคุณสองคนน่ะนะ ทีนี้พอมันมีปัญหาเข้ามาแล้วกลายเป็นว่า มันไม่ได้ เอ่อปรับตัวเข้าหากันนะคะ อีกคนนึงก็คิดว่าจะเอาตามความต้องการของตัวเราเป็นใหญ่อะนะคะ อืม มันก็เลยเหมือนกับว่า สเตนอะมันอยู่ฝั่งใครฝั่งมันแล้วอะนะคะ แทนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ให้มันชัดเจน ให้มันแบบไปต่อกันได้ ให้มันมีความมั่นคงกันได้นะคะ หกเหรียญมันกลับกลายเป็นว่า อ่ะ งั้นเราลองห่างกันสักระยะหนึ่งดีไหมนะคะ ให้โอกาสนะคะ ให้โอกาสกลับไปเป็นโสดนะ ทั้งๆที่จริงๆเนี่ย เหมือนคนสองคนก็น่าจะรู้นะคะว่าจริงๆเนี่ย ถ้าเราปรับตัวเข้าหากันเนี่ย มันน่าจะดีกว่าที่จะต้องแยกกันตรงนี้ก็ได้ แต่คุณกลับเลือกนะคะ คุณกลับเลือกที่จะให้อิสระซึ่งกันและกันนะ ณ ตอนนั้นน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ย เหมือนกับมีอัตตา มีอีโก้สูงอะนะคะ อ่ะ ลองไปหาคนอื่นซินะ เผื่อจะเจอคนที่ดีกว่าฉัน <laughs> มันจะเป็นอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย The Fool นะคะ ฝั่งนี้ก็ขึ้นเป็น The Fool มาใบแรกเลยนะคะ The Fool ทั้งๆที่ยัง Lover ยังรักกันอยู่ด้วยนะ <laughs> โอ้ยคุณยังรักกันอยู่แต่ว่า <laughs> คุณกลับไปให้โอกาสอะนะคะ เนี่ย หกเหรียญให้โอกาสให้ไปเจอคนใหม่นะคะ ให้โอกาสไปหาคนใหม่ เผื่อจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่านี้ เผื่อคุณจะมีความสุขมากกว่านี้ หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ พอให้เขาไปแล้วยังไงคะ เจ้าหญิงไม้เท้าของเรา หรือเจ้าชายไม้เท้าของเรา พอให้เขาไปแล้วเสียใจค่ะ ห้าเหรียญนะคะ นะ พอเขาห่างไปแล้วใจหายอะ ใจหายเหมือนมันมีอะไรบางอย่างในชีวิตของเราที่มันขาดหายไป <laughs> นะคะ มันไม่ได้เติมเต็มเนี่ย มันไม่ได้แบบมีความอบอุ่นใจเหมือนเดิม เหมือนตอนที่มีเขาอยู่นะคะ Lover ตรงนี้มันขึ้น นะ หรือว่าคนรักของคุณเนี่ย ดูสิ The World มันเกิดขึ้นน่ะนะคะ เขากลับประเทศไปแล้วหรือเปล่า The World นะคะ มันมีเรื่องของระยะทางที่มันห่างกันอีก นะ ดูสิ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ ฝั่งของ The World นะคะ ตรงนี้ อัศวินดาบ คุณเป็น The Fool แล้วนะคะ คุณอาจจะเป็นชาวต่างประเทศก็ได้นะคะ เนี่ย คุณสองจิตสองใจนะคะ จากการที่ได้พบกับเจ้าหญิงเหรียญนะคะ หรือเจ้าชายเหรียญคนนี้ เอ่อ เจ้าชายไม้เท้าคนนี้นะคะ แล้วปรากฏว่า มันเหมือนเป็นการ แก้ปัญหานะคะ ด้วยการแบบอ่ะให้ลองไปหาคนอื่น ลองโสด ลองห่างกันสักระยะหนึ่งนะคะ ตรงเนี้ย มันก็เลยทำให้แบบเขาสองจิตสองใจนะ เขาก็ยังรักอยู่นะคะ เขายังรักคุณอยู่นะ แต่ว่าดูสิ The Moon อ่ะ เขาก็รู้สึกว่าถ้าเกิดคุณต้องการแบบนี้นะคะ เขาก็ต้องทำตามอ่ะ The Moon เนี่ย เสียใจเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นทางออกที่ดี แต่ถ้าเกิดคุณยืนยันที่จะทำอย่างนั้นนะคะ เขาก็มีศักดิ์ศรีของเขาดูสิ ราชินีดาบนะคะ กับอัศวินดาบนะ เขาก็มีศักดิ์ศรีของเขานะคะ เขาก็ไม่พูดนะ ถึงแม้ว่าเขาจะยังมีความหลงไหลนะ เดวิลตรงนี้ในตัวคุณนะ แต่เขาก็ไม่พูดนะคะ เขาก็อาจจะมีอารมณ์โกรธ อารมณ์งอน รู้สึกว่า อะ ถ้าเกิดเลือกให้เป็นอย่างนี้นะ เขาก็จะทำตามที่คุณต้องการนะ แล้วเขาก็อยากจะอารมณ์แบบว่า ดูซิว่าคุณเนี่ยจะเจอใครที่ดีกว่าเขาหรือเปล่า นะคะ เขาก็พยายามแบบไม่สนใจนะ พยายามกลับไปโฟกัสนะคะ ที่เรื่องโอกาสความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของเขา หรือเขาอาจจะมีเรื่องอะไรที่ต้องเดินทางก็ได้นะคะ หรือการงานของเขาเนี่ยมันต้องเดินทางหรือว่าเขาเดินทางกลับประเทศไปหรือเปล่าดูสิ เป็นเด็กถือไม้เท้าอ่ะ กลับไปเริ่มต้นใหม่ที่ประเทศของเขาหรือเปล่า นะ ตรงเนี้ย ทิ้งไว้แต่อะไรคะ ความเจ็บปวดรวดร้าวในความรู้สึก นะ ตัวคุณเองนะคะ เจ้าชายหรือเจ้าหญิงไม้เท้าตรงนี้ คุณก็เจ็บปวดเนี่ยห้าดาบ พอเขาไปแล้วคุณยิ่งรู้สึกว่า ฉันไม่น่าหาทางออก ฉันไม่น่าแก้ปัญหาด้วยแบบนี้เลยอะนะคะ มันจบแล้วเหรอนะคะ มันจบแล้วหรือเปล่านะ คุณแบบเฝ้าถามตนเอง นะ แล้วดูสิ คุณคิดจะทำอะไร ในที่สุด คุณ คุณทนคิดถึงเขาไม่ไหวนะคะ เจ้าชายหรือเจ้าหญิงไม้เท้าคนนี้นะคะ หรือเขาทน ทนคิดถึงคุณไม่ไหวก็ได้นะคะ ดูสิ หกถ้วยความรักครั้งเก่า ลองโสดด้วยกันทั้งคู่แล้ว แต่ ไปเจอความรักนะคะ ไปเจอคนอื่นแล้วมันไม่รู้สึก อบอุ่นใจ มันไม่รู้สึกมีความสุข มันไม่รู้สึกแฮปปี้เท่ากับเวลาที่คุณสองคนอยู่ด้วยกันนะคะ หกถ้วยอ่ะ เป็นความรักที่มีความลึกซึ้ง มีความผูกพัน มันมีความหวาน มีความแบบวาบหวิวอะไรอยู่ในความรู้สึกของคุณนะ หรือในเรื่องของ passion ในเรื่องของรสสัมผัสหรืออะไรตรงนี้ก็ได้ นะ ทำให้คุณรู้สึก ถวิลหานะคะ ถึงรักครั้งเก่านะคะ ยังหลงไหล ยังรักอยู่ไม่เสื่อมคลายนะคะ คุณจะทำยังไงดูสิ คุณจะเปลี่ยนจากเจ้าหญิงไม้เท้านะคะ คนที่มุ่งงาน คนที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรู้สึก มาเป็นราชินีถ้วยค่ะ คนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ คนที่มีความเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นๆนะคะ คุณพยายามกลับไปงอนง้อ คุณพยายามกลับไปขอคืนดีนะคะ สิบดาบนะคะ สิบดาบมันจบไปแล้ว แต่คุณอยากให้มันกลับมาเริ่มต้นใหม่ค่ะ หนึ่งถ้วย กลับมารักกันใหม่อีกครั้ง ที่จะทำให้ความรักครั้งนี้ มันหวานชื่น มันมีความสุขยิ่งกว่าเดิมนะคะ เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณกับเขาเนี่ยน่าจะเป็นคู่กันนะ ดูสิ ไซเคิลนะคะ เหมือน Wheel of Fortune เหมือนกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ คุณสองคนเป็นคู่กันนะ คุณอยากให้เขากลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องของศักดิ์ศรี เรื่องของอีโก้ เรื่องของอัตตานะคะ Pride ตัวนี้คุณวางมันลงคุณทิ้งมันไป คุณไม่สนใจใยดีแล้วนะคะ ตอนนี้คุณไม่มีความ เขาเรียกว่าอะไร ความโกรธ ความอัตตาอะไรของคุณ คุณใช้หัวใจของคุณนะคะ ในการที่จะสัมผัสถึงความรู้สึกที่แท้จริงในใจของคุณนะคะ ว่าคุณเนี่ยรักเขามากแค่ไหน Lover นะคะ แล้วก็หกถ้วยนะคะ ห้าเหรียญ คุณกำลังไปงอนง้อเขา ให้เขากลับมารักคุณ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ หนึ่งถ้วย กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะ กลับมาอยู่ด้วยกันนะ คุณคือครอบครัวของฉัน คุณคือโลกใบเดียวกันของฉัน นะคะ ตรงนี้ อืม อ่ะ เขาจะกลับมาไหมคะ อัศวินดาบคนนี้นะคะ ขอดูต่อสิ เขาจะกลับมาไหม คุณงอนง้อ ขอโอกาสจากเขา คุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ถ้าจะอยู่โดยไม่มีเขานะ อะไรบางอย่างที่สำคัญมันขาดหายไปจากชีวิตของคุณ ราชาไม้เท้าค่ะ เขาจะกลับมานะ เขาก็จะแบบใช้ความเข้าใจนะคะ ความอบอุ่นอ่อนโยนนะ เขาก็จะเปลี่ยนไปมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ หรือว่าเขาจะแบ่งเวลาให้คุณมากขึ้น ไม่ได้มุ่งแต่เรื่องของการทำงานจนลืมคุณจนละเลยนะคะ ใส่ใจความรู้สึกของคุณเหมือนเมื่อก่อนนะ ความเป็นราชินีไม้เท้านะคะ สรุปแล้วนะคะ ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปขอดูสิคะ ราชาดาบ <laughs> นะ คุณกลับมาต่อสู้เพื่อความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณรู้สึกว่ายังไงเนี่ยมันก็ต้องกลับมาในความสัมพันธ์ตรงนี้ดูสิ มันเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ ในที่สุดคุณก็รู้สึกว่าเขากับคุณเนี่ยเป็นคู่ของกันและกัน อยู่ห่างไกลกันแล้วมัน มันเหงา มันไม่มีความสุขนะคะ เราอาจจะมีปาฏิหาริย์อะไรที่เป็นเรื่องราวที่มันเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับความรักของคนสองคนก็ได้นะคะ มีปาฏิหาริย์มีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้คนสองคนเนี่ยได้กลับมาพบกัน กลับมารักกันยิ่งกว่าเดิมนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ รักกันใหม่ ไซเคิลตัวนี้นะคะ กับ Wheel of Fortune นะคะ ก็คือใบเดียวกันนั่นแหละนะคะ ความหมายเดียวกันนั่นแหละนะคะ กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือพลังงานความรักนะคะ ของชาวธาตุลมในเดือนเมษายนนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์มาดูให้นะคะว่าคู่กรณีของคุณ เขาเป็นคนที่ เอ่อ เกิดวันไหนธาตุอะไรนะคะ โอ้โห ความรักขึ้นมามากมายเลยนะคะตรงนี้ <laughs> ความรักขึ้นมามากมายนะคะ หรือเขาเป็นชาวต่างชาติแล้วคุณก็ได้กลับมา happy ending กับเขาอีกนะคะตรงนี้ คนธาตุลมด้วยกันนะคะ ลัคนาราศีกุมเมถุน แล้วก็ตุลนะคะ ธาตุลมกับธาตุลมก็ได้ <laughs> ขึ้นมาเลยนะคะตรงนี้ ขอดูต่อสิคะ เป็นคนลัคนาราศีสิงห์ธาตุไฟค่ะ คู่กรณีของคุณนะคะตรงนี้ แคปริคอนค่ะ ลัคนาราศีมังกรธาตุดินค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ มาทุก มาทุกกองหรือเปล่าคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ <laughs> ขอดูต่อนะคะ คนที่เกิดวันพุธค่ะ Mercury นะคะ คนที่เกิด เอ่อ อันนี้ซ้ำนะคะ ธาตุลมเหมือนกัน ราศีตุลนะคะ ขอเอาใหม่ คนที่เกิดธาตุน้ำค่ะ ลัคนาราศีพิจิก สคอร์ปิโอ นะคะ จูปิเตอร์ค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ คนที่เกิด ลาลัคนาราศีธนูธาตุไฟนะคะ Sagittarius นะคะ ธนูค่ะ ธนูก็มานะคะ ลมกับไฟ <laughs> มีสิงห์ธนูแล้วนะคะ ขาดพี่เมษ เจมีไนน์นะคะ ลัคนาราศีเมถุนนะคะ ธาตุลมนะคะ อันนี้ซ้ำนะ ขออีกหนึ่งใบพอนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ โอเคเลยนะคะ ตรงนี้นะ เอ่อ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเรื่องราวความรักของคุณเนี่ย น้องม้านะคะ ยูนิคอร์นจะให้คำแนะนำอย่างไรบ้างนะคะ น้องม้าของเรา Happy Surprise อื้อหือ การกลับมาของความรักของคุณครั้งนี้นะคะ อาจจะมี Happy Surprise อะไรที่แบบดีๆเข้ามาด้วยก็ได้นะ อืม คุณเตรียมรอรับเซอร์ไพรส์เลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน อืม น่ารักจังเลยนะคะ Creative นะคะ การกลับมาสร้างสรรค์แก้ปัญหานะคะ ความรักของคุณนะคะ อะไรหล่นจ๊ะ Forgive นะคะ กลับมาให้อภัยกันและกันนะคะ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ โอเคนะคะ เขากลัวอาจารย์ไม่หยิบเขาเขารีบหล่นมาเลยนะ forgive โอเคนะคะ ขอดูต่อสิ คนเราบางทีมันก็มีอารมณ์บางอารมณ์นะ มัน ทำให้เราแบบมีอีโก้อะนะคะ เราตัดสินใจไปตามอารมณ์แล้วเรามามาเสียใจทีหลังก็ได้นะคะ Divine Magic โอ้โห มันมีปาฏิหาริย์เข้ามาช่วยในความรักของคุณนะคะ อาจจะมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้คนสองคนเนี่ยต้องกลับมาเกี่ยวข้องกันนะคะ กลับมาผูกพันมาพัวพันกันใหม่นะคะ กลับมารักกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง Extra magical energy surrounds your situation right now โอ้โห นะคะ อืม อาจจะมีเรื่องอะไรที่คุณได้กลับมาช่วยเหลือกันหรือเปล่านะ กลับมาเกี่ยวข้องกัน กลับมาได้ติดต่อพูดคุยกันผูกพันรักกันยิ่งกว่าเดิมนะคะ ไพ่บอกว่า expect miracle นะคะ รอปาฏิหาริย์นะจ๊ะตรงนี้ <laughs> อันนี้น้อง mermaid นะคะ น้อง mermaid บอกรอปาฏิหาริย์นะจ๊ะ ขอดูต่อสิคะ Bless Change การกลับมาครั้งนี้นะคะ มันน่าจะมีสิ่งดีๆที่กลับมาทำให้คุณสองคนเนี่ยเข้าใจกันปรับตัวเข้าหากันปรับจูนเข้าหากันแล้วมันแฮปปี้กว่าเดิมนะคะ Bless Change เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าชื่นชมน่ายินดีมากๆนะคะ A major life change brings you great blessing นะคะ นะการกลับมา การตามรักมาคืนใจนะคะทำให้คุณมีความสุขยิ่งกว่าเดิมนะคะ โลกมีโลกเป็นสีชมพูนะคะ คนที่มีความรักก็เหมือนจะเด็กลงไปเยอะเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ Explore your options นะคะ It's time to look at other possibilities นะ It's a good time to make change นะคะ ตรงนี้กลับมาปรับตัวเข้าหากันนะคะ อะไรที่เคยทำให้คนสองคนทะเลาะกันเนี่ย คุณจะมี option มีทางเลือกใหม่ๆ ที่ทำให้แบบว่ามันตกลงกันได้ มันไม่ต้องมาทะเลาะกันอีก มันไม่ต้องมาพ่อแง่แม่งอนกันอีกนะคะ ตรงนี้ ค่ะ ขอบคุณสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ชาวส่องแล้วก็ทุกทุกท่านมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ตอนนี้ก็ สามหมื่น กว่าคนแล้วใกล้จะถึง ห้าหมื่น คนแล้วนะคะ อาจารย์ณรีก็ลุ้นมากๆนะคะ อยากจะมีผู้ติดตามตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะคะ ห้าหมื่น คนนะคะ เหลือแค่หมื่นกว่าคนเองนะคะ พยายามมองโลกในแง่บวกเนาะ เราไม่คิดว่าตั้งหมื่นกว่าคนนะคะ อย่าไปคิดลบอย่างนั้น แค่หมื่นกว่าคนนะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมช่วยส่งกำลังใจ ส่งแรงใจนะคะ โดยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้ช่องเล็กๆของอาจารย์นะคะ ณรีลดาทาโร่ทายชะตาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ